สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับโค้ชเกตนะคะ แม่เลี้ยงเดี่ยวพาฟิตวันนี้วันเสาร์วันหยุดนะคะ แม่แม่เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ วันนี้มา late นะคะ เรานัดปกติเราจะมา9โมงแต่ว่าวันนี้เรามา 10โมงครึ่งนะคะ เราก็รอแขกพิเศษของเราเนาะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวขอเช็คสัญญาณเสียงก่อนค่ะว่าสัญญาณเสียงของเราส่งกระจายไปถึง member ของโค้ชเกตหรือยังนะคะ เสียงมาหรือยังเอ่ย ก่อนอื่นนะคะ เช็คสัญญาณเสียงเราก็จะแนะนำตัวกันนะคะว่า อันนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันพอสมควรอยู่แล้วนะคะ เพราะว่านางก็ได้มาออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ได้กินอาหารนะคะ <laughs> กินอาหาร
หัวเราะทำไมเนี่ย
ทำอาหาร ทำอาหารที่บ้านโค้ชนะคะ น้องมิวนะคะ
โอเคได้ยิน
เสียงชัดภาพชัดนะคะ วันนี้เนาะเราก็จะมา สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกนะคะของน้องมิวว่า หลังจากที่เข้าโปรแกรมกับโค้ชเกตไปแล้วนะคะ50 วันเองค่ะ ปัญหาที่เจอนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวเราจะขอแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ ก็ สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะโค้ชเกตค่ะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสองนะคะอายุ34 ปีค่ะ อดีตเคยอ้วนหุ่นพังหลังคลอดนะคะ น้ำหนักค้างอยู่ 20 กิโลเลยนะคะ ได้มาปรับเปลี่ยนโภชนาการอาหาร 80% แล้วก็ออกกำลังกาย 20% ภายในบ้านนะคะ แล้วก็สามารถลดน้ำหนักได้ 20 กิโลภายใน 4 เดือนเลยนะคะ ปังมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีตัวช่วยดีนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารนะคะของ Herbalife เนาะ จึงสามารถลดน้ำหนักได้ 20 กิโลภายใน 4 เดือนเป็นระยะเวลาสั้นๆเนาะ ถ้าใครสนใจปีหน้าอีกไม่กี่เดือน 3 เดือนสุดท้ายไตรมาสสุดท้ายแล้วอยากจะมีผลลัพธ์ปังๆ หรือว่าหุ่นสวยๆเหมือนแม่นะคะ ก็ทักโค้ชเกตมาประเมินสุขภาพฟรีได้ เดี๋ยวเราก็จะมาสัมภาษณ์น้องหมิวนะคะ เดี๋ยวน้องหมิวแนะนำตัวก่อนว่าก่อนและหลังน้องหมิวเป็นใครทำอะไรนะคะเนาะ แล้วรู้สึกยังไงมั่งที่น้ำหนักลดไปแล้ว 6 กิโลนะคะ เวลาแค่ 50 วันสั้นๆเองนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อหมิวค่ะ มาเข้าโปรแกรม <laughs> มาเข้าโปรแกรม50 วัน เอาเลียวไง
มันเดียวเกินไปนะคะ นางก็จะเขินนิดนึงโอเคโอเค
มาเข้า ไม่เขินเลย
ไม่เขินเลย
แต่ตลกพี่ มาเข้าโปรแกรมได้50 วันแล้วค่ะ น้ำหนักลดไป6 กิโล
6 กิโล
แล้วก็เบาตัวเบาขึ้น
ตัวเบานะคะ ไม่มีหน้าท้องเลยนะคะ สังเกตว่านางเป็นคนอวบแต่ว่านางไม่มีหน้าท้องแต่ว่าก่อนหน้านั้นที่เริ่มเข้าโปรแกรมนะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่าเราจะลงแข่ง WLCEP 10 นะคะ หน้าท้องแบบใหญ่มากเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มาปรับโภชนาการอาหาร
ใช่ใช่ ก็มาปรับการกินปรับอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายบ้างค่ะ
โอเคก็เท่าที่กินอยู่ด้วยกันนะคะมาสักพักหนึ่งเนาะ จะ <laughs> กินอยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งอ่ะจะเห็นได้ว่าคือ สิ่งที่มันไม่ work นะคะก็คือจะเป็นคนทานเยอะชอบทาน ขนาดอิ่มแล้วก็ยังทานได้ต่อนะคะอันนี้ก็คือยอมรับนับถือใจนางจริงๆเราก็มาปรับเปลี่ยนนะคะเนาะแล้วก็ปัญหาอุ้ยฝนตก
หนักมากปล่อย
ค่ะก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการสัมภาษณ์ครั้งนี้เนาะไม่เป็นไรก็ น้องหมิวเนี่ยจะมีปัญหาเรื่อง ข้างหลังไขมันก้อนข้างหลังเชื่อว่าหลายๆคนหรือว่าแม่ๆหลายๆท่านเนี่ยคือประสบปัญหาเรื่องนี้ข้างหลังจะเป็นก้อนอุลูดอิลิดเลย
แปลว่าอะไรอะพี่
<laughs> อุลูดอิลิดภาษาอีสานนะคะ <laughs> ถ้าภาษาไทยก็จะเป็นก้อนเป็นข้อเป็นลูก
ก้อนไขมัน
ก้อนไขมันที่อยู่ข้างหลัง
พูดให้มันดูดีหน่อยพี่ พูดไม่ใช้คำ
ตีเลย มันเป็น ไม่เขาเรียกว่ามันเป็นคำที่ตะมุตะมิน่ารักมากอูลูดอี
อ๋อโอเคแล้ว
นะคะก็คือจะประมาณนี้เนาะเราก็จะแบบเรียวๆกันนะคะเป็นการไลฟ์สดแบบธรรมชาติมากเลยเนาะก็จะเห็นตัวตน
ธรรมชาติลุงลูกตอนเนี้ย
ฝนตกพายุเข้า เสร็จแล้วทีนี้ คือพอ50วันนะคะคือวันแรกช่วงแรกเนี่ยคือเป็นชั้นชั้นเยอะมากเลยนะคะเป็นก้อนขอบเสื้อในข้างล่างใต้เสื้อในนะคะก็โค้ชเกตก็ได้มา จัดการนะคะคือหุ่นดีเราสร้างได้ก็มาพาจัดการเอาออกนะคะโดยวิธีการปรับโภชนาการอาหารแล้วก็คือก่อนหน้านั้นอ่ะหมิวจะทานน้ำน้อยมากนะคะเดี๋ยว นางก็ได้ปรับยังไงจากเดิมแล้วก็หลังนะคะมันมีผลยังไงเกี่ยวกันยังไงนะคะเดี๋ยวพี่เกตจะ เล่าให้ฟังอีกทีนึงเนาะ
<coughs> ถามหมิวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือ
<laughs> พี่เกดจะเล่าให้ฟัง
น้ำ
<laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> ก็คือกินน้ำเยอะขึ้นพี่เกดบอกว่าต้องกิน1
ใช่
ลิตรต่อน้ำหนัก20 กิโลเนาะ
ใช่
หมิวต้องกินประมาณ4
มิวน้ำหนัก
ลิตร
มิว 90 โลนะคะจะบอกว่านางมาเริ่มเข้าโปรแกรมคือ90
<laughs> อย่า
กิโลนะคะ เนาะ
ต้องกินคือขั้นต่ำแบบว่า4 ลิตรครึ่ง
4 ลิตรค่ะ
แต่ทุกวันนี้ก็กินได้ประมาณนั้นนะคะ3-4 ลิตรได้อยู่
ใช่น้ำโค้ชก็เป็นคนขนมาให้นะคะเนาะถ้าไม่กินนะคะ
<laughs> เสียงว่ายน้ำนะคะเสียงคนว่ายน้ำ
เสียงว่ายน้ำนะคะก็อยู่ข้างสระ
ค่ะ
กินน้ำวันละ 4-5 ลิตรเลยนะคะต่อวัน
ใช่ใช่ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเพราะว่า
เนาะ
เราชอบกินเค็มเนาะแต่ก่อนอ่ะกินรสจัด
อาหารรสจัดโซเดียมเยอะ
ส้มตำอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ก็
แซ่บๆนัวๆ
ไม่ค่อยได้กินค่ะเพราะโค้ชไม่ให้กิน <laughs>
นะคะการมีโค้ชที่ดีก็จะเป็นแบบนี้นะโค้ชก็จะยืนให้เนาะโค้ชไม่ให้กินเพราะว่าอะไรเพราะเป้าหมายของมิวคือ30กิโลนะคะก็คือเราตั้งเป้าไว้ว่าเดือนนึงเนี่ยก็คือให้ได้6 ถึง 10 โลนะคะ เพราะว่าเราต้นทุนมาเยอะเราก็เลยต้อง
ต้นทุนมาเยอะ
คือเหมือน ต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะน้องหมิวคือเข้าใจว่าอันนี้คือเรามีต้นทุนมาเยอะเสร็จแล้วทีเนี้ย ก่อนที่เรากินก่อนหน้านี้คือมันคนเข้าใจว่าก็อาจจะหมดเยอะแล้วอะไรอย่างนี้พอเรามาเริ่มปรับนะคะก็ไม่อยากให้หมดเยอะไปกว่านี้นะคะเราก็เลยต้องให้เลิกทานอาหารบางอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารรสจัดอาหารแต่ก็มีบ้างนะมื้อโกงที่เรากินกันเนาะก็เป็นส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็มีตัวช่วย
กว่าจะได้เท่านี้ ค่ะไม่ได้เคร่งขนาดนั้นค่ะ
ไม่ได้เคร่งขนาดนั้น
ก็กินแบบสบายๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเคร่งอ่ะก็น่าจะลดเยอะกว่านี้แล้ว
ก็ โค้ชเอาแบบที่แบบ ไหวนะคะที่สบายๆแล้วก็ไม่เครียดเพราะว่าการเครียดก็ทำให้น้ำหนักลดลงช้าด้วยนะคะ แล้วก็
เรื่องเครียดเยอะแล้วค่ะเรื่องกินไม่ต้องเครียด
ใช่ ใช่ค่ะก็คือ ความเครียดของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะสนองความเครียดด้วยการกิน กินบางคนเครียดก็อาจจะกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่ว่าอันนี้ยิ่งเครียดยิ่งกินเยอะยิ่งนอนไม่หลับ
ยิ่งกินยิ่งเครียดยิ่งกิน ไม่นอนนะแต่กินเยอะ
นะคะก็จะเป็นแบบนั้นอันนี้ก็จะเป็น ไลฟ์สไตล์ของน้องหมิวแล้วหลังจากนั้นที่พอมาปรับการทานแบบ น้ำเพิ่มขึ้น แล้วก็ออกกำลัง
กินแต่น้ำ
กินแต่น้ำ
กินแต่น้ำเหรอคะ
ใช่ค่ะ